ท่านผู้ชมฮะมาตามความคืบหน้าคดีของคุณดิวอริสรายักยอกทรัพย์นะครับล่าสุดวันนี้คุณเมวาสนาหรือว่ามาดามเมนี่ก็ได้ให้ทนายความไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมต่อตำรวจนะฮะส่วนทนายความของคุณดิวนี่บอกนะฮะว่าไม่ได้หลบหนีออกนอกประเทศนะฮะแล้วก็จะเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจครับโดยนายอัธชัยแจ้งอรุณทนายความของมาดามเมนี่หรือเมวาสนานักธุรกิจนะครับเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนกองปราบหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณดิวอริสราทองบริสุทธิ์ข้อหายักยอกทรัพย์กรณีที่ดาราสาวเนี่ยขอยืมกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็เครื่องประดับรวมมูลค่ากว่า 62 ล้านบาทจากมาดามเมนี่แต่ว่าสุดท้ายนำไปจำนำและไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของด้วยนะครับเบื้องต้นทนายความเนี่ยได้มอบพยานหลักฐานแล้วก็เข้าไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมเบื้องต้นทนายความบอกว่าเป็นคดียักยอกทรัพย์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนว่าจากพยานหลักฐานจะเข้าข่ายความผิดอื่นๆด้วยหรือไม่นะครับซึ่งทางทนายอัธชัยเนี่ยนะฮะก็บอกว่าถ้ากรณีนี้เนี่ยคุณดิวนำของมาคืนเรื่องก็จะจบนะครับทีนี้ฝากฝั่งทนายความของคุณดิวบ้างนะฮะนายนิติศักดิ์มีขวด ยืนยันครับว่าจะเข้าพบตำรวจกองปราบในวันนี้เพื่อยื่นหนังสือยืนยันว่าดิวไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีแต่ว่าได้เดินทางออกนอกประเทศไปตั้งแต่ก่อนจะทราบว่าจะถูกดำเนินคดียืนยันนะครับว่าตอนนี้คุณดิวยังอยู่ต่างประเทศแต่เจ้าตัวบอกว่าจะรีบกลับมาเคลียร์ปัญหาทั้งหมดโดยเร็วที่สุดก็เท่ากับว่าทนายของคุณดิวจะเข้าพบตำรวจก่อนนะฮะแล้วก็คุณดิวก็จะรีบกลับมาเคลียร์ปัญหานี้ครับ
ค่ะ